สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chanapha Live in America นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปเล่นกับแมวเหมียวของอิวกันค่ะ ไปเลยจ้าแจ็คเอาหนูไหมครับ เล่นหนูไหมครับเอาหนูไหมครับ My cat love to play with toy ของเล่นไหมแจ็คอันนี้ครับ เอาหนูไหมครับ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 อ่ะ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 เฮ้ยเอาเร็วเอาเร็วอ่ะจับเอาเลยนี่ของแจ็คนั่นแหละนี่หนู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 เอาหนูไหมครับเอาหนูไหมครับเอาหนูไหมหนูแจ็คนะนี่เอาไหมชอบละสิชอบไหมชอบไหมสงสัยสงสัยเหรออ่ะอ่ะเอาเลยอ่ะอ่ะของแจ็คนั่นแหละอ่ะเอาไหมคะเอาหนูไหมคะเอาหนูไหมคะอ๋อชอบชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมอ่ะเล่นเลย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 อ่ะอ่ะของแจ็คนั่นแหละอ่ะเล่นเลยค่ะเล่นเลยค่ะอืมเล่นเลยนะคะอ่ะอ่ะแจ็คหนูหนูหนูติ๊ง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 จะเอาค่ะไม่ชอบแล้วเหรออ๋ออูนี่แมวยักษ์นี่อันนี้แมวยักษ์นี่ใช่ไหมใช่ไหมแจ็คเป็นแมวยักษ์เหรออ่ะเป็นแมวยักษ์เหรอแจ็คทานเยอะทานเยอะก็เลยก็เลยอ้วนใช่ไหมหืมอืมดูสินะอ้วนเราต้องลดความอ้วนละเราต้องลดความอ้วนแล้วนะแจ็ครู้ไหมแจ็คต้องลดความอ้วนแล้วนะครับนี่อ่ะเอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาของเล่นนี่แจ็คต้องลดความอ้วนแล้วแมวของอิ๋วนะคะชื่อว่าแจ็คเขาน่ารักมากเลยค่ะเขาแสนรู้เขาเป็นเพื่อนที่ดีเขาเป็นเพื่อนที่ดีของอิ๋วมากๆนะจ๊ะทุกคน <laughs> อิ๋วก็จะเล่นกับแมวนะคะเล่นกับแมวทุกวันเป็นน้องแมวที่น่ารักมากๆค่ะเล่นไหมคะของเล่นไหมจ๊ะอ่ะของเล่นไหมอ่ะรูปนี่เราชอบเล่นของเล่นหนูมากๆเลยอ่ะหยิบให้นะนี่อ่ะนี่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 ดู <laughs> แคส good boy เก่งมากเลยอ่ะหนึ่งสองสามจับจับจับเอาไปหนึ่งสองสามจับเย้ เอาอีกเอาอีกหนึ่งสองสามจับเย้ เอาอีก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 หนึ่งสองสามจับย่า เก่งมากเก่งมากเลยเอามามาเดี๋ยวให้จับอีกนะจักกระดึงจักกระดึง จักกระดึงจักกระดึงจักกระดึงหนึ่งสองสามจับ ไม่จับละไอ้ เอาเตะมาให้เราด้วยนะนี่เขาชอบเล่นมากนะคะทุกคน เขาชอบเขาขี้เล่นมากเลย ติ๊งติ๊งติ๊งสวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับซี สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกๆคนขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามารับชมอิวและก็แมวของเขา <laughs> เก่งมากอ่ะหนึ่งสองสามเออเก่งมาก good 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 boy อ่ะหนึ่งจับเย่เห็นไหมเห็นไหมเขาจะชอบมากเขาชอบเล่นแบบเนี้ยหนึ่งจับเจเห็นไหมนี่อ่ะหนึ่งสองแคทเอ๊ะอ่ะอ่ะอ่ะ เออเก่งมากครับหนึ่งสองจับเก็ตเก็ตจับเย้ โอ้ ปวดขา ปวดขาแล้วเอาอีกไหมคะเอาอีกไหมคะกระโดดไหมกระโดดไหมอ่ะอ่ะอ่ะกระโดดไหมกระโดดติ๊กตอกไหม กระโดดดีดอกดีดอกดีดอก เขาชอบเล่นนะจ๊ะ ตาเขาเป็น สีเหลืองเนาะ นั่นในตาค่อนข้างจะเป็นสีน้ำตาลดำประมาณนี้ค่ะ ขนเขานิ่มมากๆเลยนะจะบอกให้ <laughs> อ่ะ อ่ะเอาไหมคะ แจ็คไม่แจ็คจะแพ้ปลานะแต่ว่าเขาจะกินแบบเนื้ออาหารเม็ดที่ของแมวนะคะที่เป็นเนื้อแกะนะทุกคน ส่วนเนื้อปลานี่เขาจะแพ้เป็นแมวที่แพ้เนื้อปลานะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าไก่แล้วก็เนื้อแกะที่สกัดเป็นอาหารแมวเขาจะกิน เขาจะชอบกินมาก นี่เขากำลังนั่งฟังอยู่นะพูดเรื่องเขาเขารู้เรื่องมากๆนะจ๊ะทุกคนใช่ไหมคะ แจ็คมิแจ็คแพ้ปลาใช่ไหม แจ็คแพ้ปลาแจ็คก็กินเนื้อไก่แล้วก็ กินอาหารแมวที่สกัดจากเนื้อไก่ แอะคัน คันละสิ คันละสิเล่นต่อไหมเล่นต่อไหม เล่นต่อไหมอ่ะอ่ะติ๊กตักนิ่งนองนิ่งนองนิ่งนองอ่ะนิ่งนองหิวแล้วสิพูดถึงอาหารน่ะ อาหารอยู่ไหนคะ กินไหม กินอาหารไหม กินอาหารไหมจ๊ะ หรือจะเล่นก่อนหรือจะกินอาหารก่อนเอาไง เอาไง เอาไงกินแล้วเพิ่งกินไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองตอนนี้ก็เริ่มจะง่วงแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ แมวของอิ๋วก็เริ่มจะง่วงแล้วเอาไหมจ๊ะนี่กระโดดไหม อ่ะอ่ะอ่ะกระโดดไหมจ๊ะ เอาไหม เขาเริ่มง่วงแล้ว <laughs> เขาจะเป็นแมวขี้อายมากนะ ถ้าเห็นคนแปลกหน้าเขาจะไปซ่อนเลย เขาก็ตกใจเนาะ นี่ดูสังเกตหูเขานะคะ เขาจะกระดิกเขาฟังเราพูดนะ หูเขานะเขาเขาฟังเราพูดรู้เรื่องด้วย <laughs> ก็จะพูดกับแมวแบบนี้ละจ้ะ แมวเป็นสัตว์ที่ที่น่ารักมากๆนะ สัตว์เลี้ยงทุกอย่างก็น่ารักทุกคน โอ้ยขอนั่งก่อนพดค่ะ นี่ <laughs> น่ารักไหมจ๊ะ นี่ นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหมคะ เล่นต่อไหมหรือว่าจะไปกินอาหารละ <laughs> อืมอ่ะเป็นแมวในบ้านนะคะ เป็นแมวที่ในบ้านเขาไม่ออกนอกบ้านนะจ๊ะ รักษายากกลัวรถชนเขาไม่กล้าให้เขาออกไป เพราะว่าเขาอยู่แต่ในบ้าน <laughs> ไอ้ก็เล่นแต่ในบ้านนี่แหละจ้ะ อ่ะนี่จับ good boy อ้าวได้ละขอหน่อยขอหน่อยอ่ะขอหน่อยขอหน่อย <laughs> อ่ะให้ไหมอ่ะขอหน่อยขอหน่อยเอาไม่ให้เหรอเอาไม่ให้เหรอเอาไม่ให้เหรออ่ะขอหน่อยสิเอาไม่ให้เหรอ อ่ะขอหน่อยอ่ะก็อ่ะขอหน่อยอ่ะขอหน่อยอ่ะขอหน่อยขอหน่อยเอาไม่ให้เหรออ่ะขอหน่อยไม่ให้ ไม่ให้ใช่ไหมไม่ให้ก็ไม่เอาจ้า ไม่ให้ฉันก็ไม่เอาค่ะบ๊ายบายก่อน โอเค โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายไหม <laughs> พูดกับแมวจ้ะ พูดกับแมวนะคะทุกคน โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน แล้วพบกับพวกเราใหม่ในคลิปหน้า ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตาม Chanapha Live in America ด้วยนะจ๊ะ <laughs> แล้วพบกับอิวใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคน วันนี้อิวและก็แมวของเขา ขอตัวบ๊ายบาย แจ็คบ๊ายบาย แจ็คบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> แจ็คบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบ๊ายบาย โอเคอะ <laughs> บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะ Chanapha Live in America ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่